สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดราศีกันย์ ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือปี สองพันยี่สิบห้า การงานการเงินความรัก สุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน คนที่เกิดราศีกันเดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่ส่งผลในด้านดีมากๆค่ะ อิทธิพลที่เข้ามาเคลื่อนไหวในช่วงเดือนนี้ส่งเสริมดวงชะตานะคะ เพราะอิทธิพลของไพ่ผู้วิเศษนะคะ เข้ามาด้วยเรื่องของคำพูดเรื่องการเจรจานะ เป็นที่ประจักษ์นะ รวมถึงอิทธิพลของไพ่ความยุติธรรมค่ะ การทำงานที่มีความละเอียดรอบคอบนะคะ หรือการทำงานนะคะที่นะเกี่ยวข้องกับเอกสารหรืองานข้าราชการนะคะ ก็ถือว่ามีโอกาสที่จะเข้ามาเคลื่อนไหวด้วยงานด้านกฎหมายด้านคดีความนี่ถือว่าถูกโฉลกหมดเลย หรือแม้แต่ไม่ได้ทำงานด้านนี้การที่แบบว่าไป ไปสอบหรือรอการถูกบรรจุรอรอการถูกโปรโมทหรือนะคะการไปขออนุญาตนะคะกับเรื่องของการทำงานต่างๆนะก็จะได้รับการอนุมัตินะคะ รวมถึงอิทธิพลของไพ่ความเป็นผู้นำนะคะ ต่างๆก็เข้ามาเคลื่อนไหวด้วยมีความแข็งแกร่ง มีความเป็นผู้นำค่อนข้างสูง อิทธิพลของไพ่การเดินทางยังเข้ามาเคลื่อนไหวในช่วงนี้ด้วยนะคะเดือนนี้นะคะจะมีผู้ใหญ่คอยให้การช่วยเหลือหรือสนับสนุนคนที่เกิดราศีกันค่ะ จะเข้ามาส่งเสริมดวงชะตาเป็นอย่างมากๆเลย ทั้งเรื่องงานเรื่องการเงินแล้วก็เรื่องเอกสาร รวมถึงหน้าตำแหน่งของญาติพี่น้องค่ะ ก็ยังเข้ามาสนับสนุนกับเรื่องของการเงินด้วยนะคะ รวมถึงเรื่องของลูกนะคะ ก็จะนำข่าวดีหรือความสุขมาให้ คือบางคนอาจจะมีการตั้งครรภ์เพิ่มนะ หรือแม้แต่บางคนก็ลูกอาจจะมีข่าวดีหรือความสำเร็จนะคะ หรือนำในเรื่องของความรักหรือความสดใสมาให้สำหรับคนที่เกิดราศีกันค่ะ สิ่งที่ต้องระวังในช่วงนี้ก็คือปัญหาเรื่องเพื่อนร่วมงานนะคะ แล้วก็ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเอกสารเรื่องของเอกสารที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายแหละ อาจจะถูกตรวจสอบหรือถูกร้องเรียนบ้างในช่วงนี้เราก็ต้องทำให้เรียบร้อยนิดนึงค่ะ แต่มองกับเรื่องของการทำงานเนี่ยยังไงเดือนนี้ก็เป็นงานที่ดีแน่นอน แล้วก็อาจจะมีเรื่องของช่องทางงานเสริมเข้ามาด้วย ช่องทางออนไลน์ หรือแม้แต่การไปรับงานนะคะ ในเรื่องของงานที่เป็นแบบงานเสริมต่างๆ หรือว่าการหาที่ทำมาหากินช่วงเช้ามืดช่วงค่ำเพิ่มเนี่ยนะคะ ก็อาจจะเข้ามานะสร้างการเปลี่ยนแปลงทำให้เรื่องของการทำงานของคนที่เกิดราศีกันนะคะ มีช่องทางใหม่ๆเพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนเรื่องของการเงินเด่นมากนะคะ จริงๆในช่วงต้นเดือนอาจจะมีค่าใช้จ่ายบ้าง อันนี้ให้ไปแล้วรอบคอบ โดยเฉพาะเรื่องเอกสาร เรื่องกฎหมาย เรื่องคดีความ แต่พอเข้าสู่กลางเดือนไปแล้ว ดวงการเงินจะพลิกเลยนะ จะมีเรื่องของรายได้การเงินที่ดีมากๆสำหรับคนที่เกิดราศีกันด้วย คุณสุภาพสตรีนะคะ อาจจะเข้ามาส่งเสริมดวงด้านการเงินค่ะ รวมถึงเรื่องของโชคลาภการเงินต่างๆนะคะ ในตำแหน่งของที่อยู่อาศัยหรือบ้านนะคะ ก็มีโอกาสที่จะเข้ามาให้โชคกับเรื่องของการเงินด้วยในช่วงเดือนนี้นะคะ ให้ระมัดระวังการถูกหลอกลวงจากเพื่อนหรือคนภายนอกนะ คือคนที่เราไม่ค่อยคุ้นเคยอ่ะนะคะ อย่าไปลงทุนอะไรด้วยในช่วงนี้นะคะ อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพบ้างนะ แต่มองว่าเดือนนี้การเงินสวยๆหรือรายได้ดีๆเนี่ยนะคะ ก็ค่อนข้างโดดเด่นสำหรับคนที่เกิดราศีกันนะ ส่วนเรื่องของความรักค่ะสำหรับคนโสดนี่มีดวงค่ะที่จะพบรักอาจจะพบรักต่างวัยนะ หรือมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาพัฒนาในช่วงนี้ แต่ว่าเป็นความสัมพันธ์นะคะ ที่ยังต้องใช้เวลานะ ถือว่าคนโสดมีเสน่ห์นะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ถือว่าเป็นความรักที่ดีนะ เพียงแต่ว่าเดือนนี้มันเห็นการหย่าร้าง ถ้าเป็นการหย่าเพื่อธุรกิจหรือหย่าแก้เคล็ด อันนี้มองว่าไม่เสียหายอะไร แต่ถ้ามีความคิดที่จะหย่าหรือเลิกลากัน ยังเป็นคู่ที่ดีอยู่นะ ฉันอยากให้กลับไปปรับหรือเติมความ ความหวานหรือว่าทำความเข้าใจกันให้เยอะนิดนึง อย่าไปเชื่อคนอื่นมากนะคะ โดยเฉพาะเพื่อนเนี่ยนะคะ อย่าไปฟังเยอะนะ เพื่อนก็บอกให้หย่าเลยแบบนี้ อย่าไปฟังนะคะ เรายังเป็นคู่ที่ส่งเสริมดวงกัน เรายังเป็นคู่ที่นะคะ ยังรักกันมากๆอยู่นะคะ ฉะนั้นอยากให้ไปทำความเข้าใจกันให้เยอะ สุขภาพร่างกายในช่วงนี้นะคะ จริงๆไพ่ออกมาดีหมด มันเสียหายอยู่ใบเดียวแหละคือสิบดาบ สิบดาบนี้ก็ให้ระมัดระวังปัญหาเรื่องของช่องท้องกระเพาะอาหารถุงน้ำดีท่อน้ำดีนะคะ แล้วก็นะคะปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อค่ะ ปวดเหงือกปวดฟัน ปวดแขนปวดขาปวดหัวเข่านะคะ แล้วก็บางคนเรื่องของอุบัติเหตุด้วยนะ ก็ต้องระวังไม่มันจะไปกระทบกับเรื่องของหัวเข่า บางคนก็มีปัญหาช่วงล่างนะ คือคุณสุภาพสตรีเรื่องมดลูกช่วงล่างคุณสุภาพบุรุษก็อวัยวะสืบพันธุ์ด้วย อันนี้ก็ต้องระวัง คือบางคนเป็นไส้เลื่อนน่ะ อันนี้ก็ต้องดูแลในเรื่องของสุขภาพร่างกายให้เยอะนิดนึงนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันอาทิตย์ค่ะ ส่งผลดีมากๆกับเรื่องงาน เรื่องการเจรจาเด่นมากนะ การเจรจาการต่อรองต่างๆนะคะ ถือว่าจะประสบความสำเร็จ การเงินรายได้ดีมากๆค่ะ คล่องตัวเลย ส่วนเรื่องของความรักมีดวงค่ะ ที่จะมีคนเข้ามาผูกพันในเรื่องของความรัก เป็นเดือนที่มีเสน่ห์มากๆ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ถือว่าเป็นความรักนะที่ค่อนข้างสดใส นะคะ ถือว่าเป็นคู่ที่แบบ ก่อนหน้านี้อาจจะเป็นยังไงก็ช่าง แต่ว่าช่วงเดือนนี้มันเป็นอะไรที่อยากใกล้ชิดกันมากขึ้นนะคะ แล้วก็อาจจะมีการพูดนะคะ หยอกล้อกันทั้งเดือนเลยนะ อ่า อันนี้ก็ถือว่าเป็นความรักที่ดีนะคะ ถ้าอยู่ในช่วงที่กำลังนะคะ จะนะฝึกฝนอบรมงานหรือกำลังขอใบอนุญาตในเรื่องของงานเรื่องธุรกิจต่างๆ นี่ก็ถือว่านะคะ ยังประสบความสำเร็จอยู่นะ มันก็ต้องมีเรื่องของไหวพริบเรื่องของเล่ห์เหลี่ยมนะคะ เข้าไปด้วยนะ ก็จะทำให้เรื่องธุรกิจการงานนะ เกิดสภาพคล่องแล้วก็ไปได้ไกลมากขึ้นคนที่เกิดนะคะในช่วงวันจันทร์ส่งผลดีกับเรื่องงาน โดยเฉพาะคนที่ทำงานข้าราชการ หรือแม้แต่คนที่ไม่ได้ทำงานข้าราชการนะคะ ก็ถือว่านะคะเกิดโอกาสมากๆในช่วงนี้ค่ะ การเงินรายได้ดีเลยนะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดเนี่ยนะคะ ก็ถือว่าเป็นคนใจแข็งอ่ะ แต่ถือว่าเดือนนี้มีคนเข้ามานะ แต่ใจมันแข็งมากๆ แล้วก็จะเป็นคนที่ จะมีคนที่นิสัยคล้ายกันนี่แหละเข้ามานะคะในเรื่องของความรักด้วยนะฉะนั้นอาจจะต้องแบบเติมความหวานให้กันแล้วก็ให้โอกาสแล้วก็พัฒนากันไปก่อนแต่เป็นคู่ที่ส่งเสริมดวงกันนะเพราะคนนึงก็เป็นอิทธิพลของไพ่ของความเป็นผู้นำไพ่แบบทำงานแล้วไม่หวังผลประโยชน์แต่อีกคนนึงเนี่ยเป็นคนที่เรื่องผลประโยชน์การเงินเนี่ยนะคะต้องมาอันดับหนึ่งเลยฉะนั้นคนที่ไม่หวังผลประโยชน์เอาแต่ทำงานกับคนที่ต้องทำงานแล้วได้กำไรเนี่ยมาอยู่ด้วยกันมันส่งเสริมดวงกันนะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะเป็นคู่ที่ดีแต่ต้องเติมความหวานกันด้วย คนที่เกิดในช่วงวันอังคารถือว่าส่งผลดีมากๆในช่วงนี้โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีนี่โดดเด่นเลยกับเรื่องงานนะคะธุรกิจการงานเกิดความก้าวหน้านะคะจะมีคุณผู้หญิงนะคะเข้ามาสนับสนุนดวงกับเรื่องของการทำงานด้วยนะคือเด่นกับคุณผู้หญิงที่เกิดวันอังคารส่วนคุณสุภาพบุรุษที่เกิดวันอังคารนี่ดวงนารีอุปถัมภ์ค่ะทำธุรกิจการค้าการขายคุณผู้หญิงเนี่ยจะไปได้ไกลส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีนะคะจะมีคุณสุภาพสตรีเข้ามาส่งเสริมหรือนำโชคกับเรื่องของการเงินมาให้เรื่องของความรักนะถือว่านะคะโดดเด่นเหมือนกันนะคะจะมีคนที่มีฐานะแหละนะคะไฮโซมีเงินมีฐานะเข้ามาเป็นคู่ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นคู่ที่ดีค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพุธส่งผลดีกับเรื่องงานค่ะผู้ใหญ่นะคะจะให้โอกาสหรือได้รับงานใหญ่งานสำคัญในช่วงนี้นะคะฉะนั้นโอกาสที่จะเติบโตกับเรื่องงานหรือธุรกิจค่อนข้างสูงคนไหนที่มีความคิดที่จะซื้อทรัพย์สินซื้อที่ดินนะคะแล้วเก็งกำไรนี่มองว่าเกิดโอกาสมากๆนะหรือคนที่มีที่ดินอยู่แล้วอาจจะมีคนที่เป็นต่างถิ่นต่างชาติเข้ามานะคะติดต่อขอซื้อก็ได้นะคะส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีมากๆค่ะส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีดวงพบรักต่างวัยหรือพบรักกับคนต่างถิ่นต่างชาติหรือผู้ใหญ่อาจจะแนะนำความรักมาให้ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นคู่ที่ดีค่ะคนที่เกิดในช่วงวันพฤหัสบดีนะคะถือว่าเจออิทธิพลของไพ่รุนแรงเข้ามาเคลื่อนไหวนะคะก็จะเป็นวันที่เหนื่อยกับทุกวันหน่อยนะคะมีความลำบากลำบนมากกว่าใครเขานะคะติดติดขัดขัดตลอดเวลานะคะ แต่ถ้าหากว่าเราทำงานนะคะเป็นหมอนะคะเป็นแพทย์เป็นพยาบาลอ่า หมอทุกหมอเลยหมอผ่าตัดหมอกระดูกหมอฟันนะคะทุกหมอเลยนะคะหมอศัลยกรรมนะคะอันนี้ก็มองว่านะคะทำงานด้านนี้ดีนะคะหรือบางคนที่ทำงานขายประกันชีวิตประกันอุบัติเหตุนี้ก็ดี ทำงานที่เกี่ยวข้องกับอุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์ก็ถูกโฉลกนะเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างนะคะแล้วก็อาจจะเป็นคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการขายเหล็กโลหะอะไหล่ลงกลึงอ่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นธุรกิจเกี่ยวข้องนะมันก็มองไพ่โดยรวมแล้วมันน่าจะมีโอกาสมากกว่ากับเรื่องของการทำงานเพราะธุรกิจเนี่ยอาจจะมีเจ้าใหญ่นะเข้ามานะคะ จ้างนะเราไปทำงานในช่วงนี้ด้วยนะหรือมีงานเยอะๆเข้ามาในช่วงนี้นะคะ แต่ถ้าไม่ได้ทำงานด้านนี้เป็นพนักงานประจำก็เหนื่อยกับเรื่องเพื่อนนะเพื่อนสร้างปัญหาให้นะถูกขัดแข้งขัดขานะคะฉะนั้นต้องอดทนนิดนึงนะมันเป็นไพ่ถูกทรยศหักหลังไงเราก็ต้องรอบคอบการเงินก็ค่าใช้จ่ายจะมากกว่าคนอื่นเขามีโอกาสถูกหลอกถูกลวงด้านการเงินแล้วก็เรื่องสุขภาพร่างกายต่างๆต้องดูแลเรื่องของความรักนะคะก็ถือว่านะไม่โดดเด่นค่ะหลีกเลี่ยงไปก่อนส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาการมีปากเสียงกันนะคะอาจจะเกิดขึ้นฉะนั้นต้องไปปรับกันแล้วก็สุขภาพร่างกายก็ไม่ค่อยดีถือว่าคนที่เกิดวันพฤหัสนี้เป็นดวงตกเคราะห์นะคะอาจจะต้องหาเวลาไปตรวจสุขภาพนะคะแล้วก็หาเวลาไปทำบุญมาสะเดาะเคราะห์นิดนึงอะค่ะจะทำให้ในเรื่องของสิ่งที่ติดติดขัดดีมากขึ้น คนที่เกิดนะคะในช่วงวันศุกร์นะคะเดือนนี้นะคะอาจจะเป็นเดือนที่มีการปรับเปลี่ยนกับเรื่องของการทำงานอ่ะบางคนเปลี่ยนงานย้ายงานย้ายตำแหน่งหรือบางคนปรับช่วงเวลาการทำงานอาจจะทำงานเช้ามากขึ้นหรือทำงานดึกมากขึ้นนะคะแต่การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ยังส่งผลในด้านดีแต่คนที่เกิดวันศุกร์ต้องไปควบคุมหรือบริหารในเรื่องของงานหรือเวลาให้มันชัดเจนเพราะว่าเวลาในเรื่องของการทำงานมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้ในเรื่องของการทำงานหรือศักยภาพของเราเนี่ยมันดีมากขึ้นในอนาคตเข้าใจไหมคะหมายความว่าคนที่ทำงานประจำอ่ะ เราก็ต้องบริหารกับเรื่องของเวลาให้มันสอดคล้องกับเรื่องงานด้วยหรือแม้แต่คนที่ทำการค้าการขายเรื่องของการออกไปขายของที่แบบสมมุติว่าเขารอซื้อของเราอยู่อาหารการกินเนี่ยเราก็ต้องไปไปเวลาที่มันตรงอ่ะตรงทุกๆวันเพื่อที่จะทำให้ลูกค้ามารอได้ถูกเวลาว่าเรามาเวลาไหนถ้าเราไปไปบ้างไม่ไปบ้างเนี่ยเขาจะไม่รู้ว่าเราขายเวลาไหนแล้วมันอาจจะทำให้เรื่องของงานของเราเนี่ยต้องเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเห็นไหมคะฉะนั้นถ้าเรามองในมุมมองในส่วนนี้เราให้ไปปรับแต่ถ้าเรามองมองในเรื่องของงานจริงๆงานมันก็ยังมีการปรับเปลี่ยนอยู่นะหรือมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นบ้างหรือยังไม่คงที่แหละเราก็ต้องทำให้เกิดในเรื่องของความมั่นคงกับเรื่องงานด้วยนะคะการเงินก็ค่าใช้จ่ายก็ยังหมุนมากอยู่เข้าขวาและออกซ้ายนะฉะนั้นต้องควบคุมนิดนึงเรื่องของความรักก็ยังไม่ชัดเจนสำหรับคนโสดส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วความสัมพันธ์ก็ค่อนข้างห่างเหินนี่ให้ไปปรับนะสุขภาพร่างกายก็ต้องพักผ่อนให้เพียงพอดื่มน้ำเปล่าให้เพียงพอด้วยคนที่เกิดค่ะในช่วงนะคะวันเสาร์นะคะถือว่าอิทธิพลของไพ่การเริ่มต้นงานใหม่ๆหรือช่องทางออนไลน์อาจจะมีโอกาสใหม่ๆเกิดขึ้นด้วยนะคะคือบางคนเนี่ยมีช่องของตัวเองอยู่แล้วมันก็สามารถผลักดันในเรื่องของงานเรื่องธุรกิจได้แล้วก็บางคนมีชื่อเสียงหรือมีคนติดตามก็อาจจะมีแบรนด์ต่างๆมาจ้างด้วยไอ้ไพ่ The Fool ไพ่เจ็ดถ้วยนี่เขาเรียกว่าเป็นไพ่ที่แบบมีชื่อเสียงทางช่องออนไลน์นะคะแล้วก็อาจจะมีเจ้าของแบรนด์นะคะ มาจ้างเรานะไปเป็นพรีเซนเตอร์อะไรประมาณนี้มันก็เลยมองว่ายังมีโอกาสกับเรื่องของงานดีๆเกิดขึ้นนะคะ การเงินก็รายได้นะเกิดสภาพคล่องค่ะแต่เป็นคนใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะเราก็ไปควบคุมเรื่องของความรักก็เป็นคนมีเสน่ห์มากๆนะคะแต่ว่าความสัมพันธ์ยังไม่ต้องการการผูกมัดนะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่สดใสนะคะ วันที่เป็นวันที่ดีนะคะวันที่เป็นวันมงคลสามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานได้ในช่วงเดือนนี้ก็คือนะคะ วันพุธค่ะ วันเสาร์ วันอาทิตย์ วันอังคาร วันจันทร์ค่ะ ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงในช่วงนี้นะคะ ก็คือวันพฤหัสบดีแล้วก็วันศุกร์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะไพ่จุดเทียนนะคะ จะชี้นำว่าอย่างไรไพ่จุดเทียนก็บอกว่างานเนี่ยมันจะมีความยากเกิดขึ้นบ้างในช่วงนี้นะคะ ฉะนั้นก็ถือว่าบางคนอยู่ในช่วงทดลองงานไง บางคนเพิ่งเริ่มต้นงานทดลองงานก็ต้องเต็มที่อาจจะเหนื่อยบ้าง แต่ถือว่ามันยังเกิดประโยชน์นะ ส่วนบางคนก็อยู่ในช่วงที่เพิ่งเริ่มต้นค้าขายอ่ะการทดลองค้าขายขายสินค้าอะไรดีไม่ดีช่วงต้นมันก็ยังไม่รู้หรอก มันก็เป็นช่วงที่มีการทดลองในช่วงนี้บ้าง ฉะนั้นอาจจะเป็นช่วงที่มีการทดลองงานเกิดขึ้น เราก็ต้องหาข้อมูลหรือเก็บข้อมูลให้มากนะคะ ก็ยังมองว่ายังเหนื่อยอยู่แหละ แต่ถือว่าถ้าเราทำไปเรื่อยๆนะคะ มันจะรู้ว่าสินค้าตัวไหนหรืองานตัวไหนมันเหมาะกับเรา และสิ่งไหนที่ไม่ไม่จำเป็นหรืองานไหนที่ไม่ใช่มันก็จะค่อยๆ เลิกทำไปนะคะ แล้วก็จะทำให้เราเห็นอะไรชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยมองว่าไพ่จุดเทียนบอกดีมากการเงินนะดวงการเงินโดดเด่นนะ การเงินแบบ มันสว่างไสวอ่ะมันมีการเงินที่เพิ่มมากขึ้น หรืออาจจะมีของขวัญของรางวัลนะคะ หรือมีเรื่องของรายได้นะคะ ดีๆเกิดขึ้นสำหรับคนที่เกิดราศีกันนะคะ ส่วนเรื่องของความรักเนี่ยนะคะไพ่แสงสุขบอกว่าสำหรับคนโสดนี่จริงๆพบรักต่างวัยรวมถึงคนเก่าจะกลับมา แต่ความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่ความรักนะคะ เริ่มมีปัญหาแล้วต้องกลับไปใส่ใจกันให้มากนะจะทำให้เรื่องของความรักเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นนะคะ สุขภาพร่างกายนะคะ โดยดูโดยรวมแบบไพ่ไม่ได้เสียหายอะไรเรื่องสุขภาพนะมีการตรวจสุขภาพประจำปีอยู่แล้วนะแต่ว่านะคะถ้าจะให้เตือนนี่คือปัญหาเรื่องของสายตา แล้วก็สุขภาพเรื่องของเอ่อไขมันน้ำหนักตัว แล้วก็เรื่องสุขภาพของผู้ใหญ่ภายในครอบครัวนะคะ อาจจะต้องไปดูแลใส่ใจให้เยอะนิดนึงค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ โชคดีมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ